ใครแชร์ก็
เพราะว่าเสียงหลุด เสียงมันชอบมาอีกแล้ว
แรกกับภูมิสาม
ตอนนี้
มาเลยหรือเปล่า แชร์
เสียงเป็นไงบ้าง
ก็ไม่ได้พูดเนาะก็เป็น มีพยานใครก็บอก ถึงเสียงจะเบา แชร์ครับฝากแชร์
ตอนนี้ยังไม่ยังไม่พูด
ขอเรื่องปู่ดำใน
เสียงสดๆ
ว่าเขามาให้ตัวไหน
ลงแรงครับ
แรง
ลงแล้วลงแล้ว
แชร์ไปเยอะๆครับ
โดนแล้วโดนแล้ว
มาแล้วครับ
ดูมือดูมือ
อันไหนเนาะปู
ใครเข้ามาเนาะ
เป็นยังไงเนาะ
ใช่ปูเข้ามาไหมเนี่ย
ปู่บอสไม่เงียบแค่ปู่
ใช่ปู่องค์ดำไหมครับ
มาไม่พูดเลยครับปู่ปู่ไม่พูด
เข้าไปแล้ว
เดี๋ยวดูบรรยากาศ
ปู่
ใช่ปูไหมครับ อืม ปูพยักหน้าครับ
ปู่แล้วนะ
ปูไม่อยากหน้าอยู่ครับนิดๆครับนิด
ปู่คุยกับลูกหลานในเด้อปู่
เป็นยังไงเนาะออกพรรษาแล้วปู หลานขอโชคขอลาภนี่ปู
ยังไม่พูดเนาะ
นิมนต์นิมนต์ปูออกพรรษาด้วยครับ
จะได้ยินเสียงแอดไหมเนาะ อืม
กำมือคลายครับกำมือแล้วก็คลาย ตัวไหนเนาะเห็นกำมือแล้วก็คลายกำมือแล้วก็คลายเนาะ
มาคุยกับลูกหลานในเด้อปู่
บุรีบุรี
อีแม่นแท้ฮะ
เตรียม เตรียมไปแล้ว
เตรียมบุหรี่มาเรียบร้อยครับผม
ตอนนี้ปูอยากดูบุหรี่
ปู่เขาไม่พูดร้อย
ปูจะโดนบุหรี่ด้วยวะ แค่ธรรมดาเนี่ย เดี๋ยวไปดูดเยอะเด้อมีม้วนเดียวกันนั่นแหละ หมดแล้วหมดเลย
เป็นหัว
ปู่เข้ามาแล้วเนาะตอนนี้ปู่ยังไม่พูดอาจจะเสียงเงียบ แล้วเสียงแอดเป็นไง
อืม
ป้าโย ลงแนวทางลาวสตาร์ไปให้ใต้คอมเมนต์ของไลฟ์สดอาจารย์แซมแล้วเด้อจ้า
เป็นไงเนาะปู่ ชูแล้วครับ ชูแม่เบี้ยแล้วครับ ชูแม่เบี้ยแล้วครับ
วันนี้ป้าโยไม่ว่างจ้า
ชูแม่เบี้ยแล้วครับ ท่านผู้ชม ชูแม่เบี้ยแล้วครับ ปู่มาแท้ๆครับ ออกพรรษาแล้วคือปู่
ว่าเป็น
ชู ชูแม่เบี้ยนะครับ ชูแม่เบี้ยนะครับ เอา ปู่มาเองครับปู่มาเองครับ โอ้โห
เนาะปู่
เป็นไงเนาะปู่ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
ลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่เด้อลูกหลานมา ขอซึ่งบุญบารมีวันที่หนึ่ง
เย็นเจอกันที่
วันนี้เป็นวันดีครับ นิมนต์ปู่องค์ ดำออกจากพรรษา
มีเสียงค้างด้วย
แชร์นี้เปิดการมองเห็นนี่นะครับ
ตอนนี้แสงแดดออกซ่า
ให้ปูเป็นไป
เอาอะไรเนาะปู่
ภาษาเลย
โอ้ออกพรรษา
ออกพรรษาแล้วปู
โอ้ออกพรรษาแล้ว
ออกพรรษาแล้วปูก็บอกเลขได้เนาะ ให้โชคลาภลูกหลานเด้อ
ให้โชคลาภ
ออกพรรษา
ให้ เอฟ ซี หน่อยได้ไหม สุดท้ายแล้ว
โอ้
กระดาษกระดาษกระดาษ
กระดาษ
เจบอกเรียกเจบอก
เจ
ชี้หาเจพัด
อ๋อเจ๊
เจ
เจ๊
พัดปักเจพัด
กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีคุณพิสมัยนะครับผมก็มาดูคุณ
เจ
น่าจะประมาณ
ครับ
หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
เจพัดเองบอกว่า
หกโมงกว่าๆถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
ที่ว่าปูเข้าเมืองจีน
นะครับรอกดติดตามเป็น
เข้านะเมื่อกี้เนาะ
เขียนใช้มือ
เลขอะไรเนาะเขียนใส่มือเนาะ
เขียนใส่มือให้อะไรกันเนาะ นะครับผมรอตอนเย็นนะครับ
สาธุเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุ
ปู่ให้อะไรเนาะบอกมาได้
เรียกอะไรครับ
ลง
พี่ก็ไม่รู้
ลงลงยันครับ ลงยัน
เดี๋ยวให้ปู่บอก
อ๋อลงยันเหรอ
อ๋อปู่ลงยันให้
มีกระดาษเสริมกระดาษปากกา
เอาไอ้พานที่เอามาจากวัดนั้นให้ปู่ดู
ที่มาจาก
พานไหนคะ
มีธูปอยู่
ปู่จ๋าอันเนี้ยที่มาจากวัดตรงนู้นน่ะ
ฟ้าร้องใหญ่
ปู่เอาอะไร
ปากกาหรือเปล่า
ปากกาหรือเอาที่จะจุดเหรอ เอาอะไร
เอาปากกา
เอาอะไร
ใช่ใช่ใช่ที่จุดอยู่นี่ครับ
ที่จุดปู่จะเอาที่จุดเหรอ
อยู่นี่ครับปู่
ปู่จะเอาไฟ
กามา
ปากกา
มา
ปูปูไม่จุดแล้วปูเลขปูมีแล้ว
อืม
เตรียมความพร้อมนะปู
เดี๋ยวแอดมินกำลังคำนวณผิดกัน
ปู่จะเขียนให้นะครับทุกคน
เขียนในมือ
เอาเขียนใส่
ในมือเลยครับ
เขียนมือนะครับทุกคน
สี่ศูนย์เออสี่เก้า
สี่ศูนย์เก้าครับ
สี่เก้า
ฮะ
สี่เก้าแปด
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 รวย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 
เขียนใส่มือเรียบร้อย
สี่
สี่เก้า
สี่เก้าแปดเห็นไหมเนาะเห็นไหมเนาะ
เราต้องใส่กันถึง
สี่เก้าแปดสี่เก้าแปด
สี่เก้าแปดจ้ะปู่เขียนใส่มือเจ๊พัดสี่เก้าแปดจ้ะ
สี่เก้าแปดนะครับ
สี่เก้าแปด
ปู่เขียนใส่มือให้สี่เก้าแปด
ปู่ออกพรรษามาแล้วนะ
ปู่ปู่ออกพรรษามาแล้วขอให้เข้าเนาะ
โอเคนะ
สี่เก้าแปดนะคะเขียนให้ตัวแดงๆเลย
ตัวแดงเลยเนาะ
เขียนใส่กระดาษด้วยสี่สี่เก้าแปด
ปู่ไม่พูดแล้วเนาะ
ปู่ไม่พูดเลยปู่
ปู่ไม่พูดเลย
มีสองตัวไหมครับปู่
เดี๋ยวเราถามมันปูไม่พูดเลยทีนี้
ปู่ไม่พูดอะไรเลยครับวันนี้
ปู่กำลังพิจารณา
ปูไม่พูดเลย
ปูขอสองตัวไหนปู
จะเอาไหมเอาเปล่า
ปูขอสองตัวหน่อยครับ
ถ่ายแล้วส่งไลน์ให้พี่พัด
แล้วปู่จะเขียนใส่กระดาษให้นะสองตัว
เยสุรินทร์ดวงเฮงนะครับถูกตรงนี้หลายงวดหลายครั้งแล้วนะครับ ปู่เขียนสองตัวให้เลยกำลังได้
รอดูอีกสองตัวปู่จะเขียนให้นะ ตัวอะไรนะ เก้า
แปดเก้า
อะไรนะแปดเก้า
ศูนย์
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าได้แปดเก้าได้นะครับ
หกก็ได้นะ
ท้าย
บุรี บุรี
ตัวสุดท้ายพอดีเลย
หมดยังบุรีหมดยัง
สี่แปด
ถามโน่นได้ไหม
หรือศูนย์
ตามีบุรีไหมครับ
เก้าหรือก็
ตามีบุรีไหมครับ
แปดเก้าก็ได้ครับ
ตามีบุรีป่ะครับ อ๋อ ไม่มี แกก็เลยไม่ตอบ
หมดแล้วบอก
ที่ร้านค้ามีก็หลับวิ่งไป
ไม่
ร้านค้ามี
กินหมากได้ไหมลูก
ช่าง เอ้ยมีบุหรี่ไหม บุหรี่
หมดแล้วบอก
ไม่มีวิ่งไปซื้อที่ร้านมาด่วน
เลขที่ปู่เขียนใส่มือเจ๊พัด สี่เก้าแปดแล้วก็ปู่เขียน ศูนย์เก้าหรือว่าแปดเก้านะจ๊ะท่านผู้ชมศูนย์เก้าหรือว่าแปดเก้า
นี่เท่เลยอะ
เลขที่ปู่เขียนใส่มือเจ๊พัดนะจ๊ะสี่เก้าแปดแล้วก็เลขที่ปู่เขียนใส่กระดาษนะจ๊ะศูนย์เก้าหรือแปดเก้านะจ๊ะท่านผู้ชมก็เบิ่งเอาเด้อจ้ะท่านผู้ชม
อ๋อโอเค
เชื่อมต่ออีก
เอาอีกไหมครับ
คุณจันดีพระเดชที่รอลาวสตาร์ประโยนะจ๊ะรอสักครู่เด้อเดี๋ยวจบจากการไลฟ์สดของ ปู่องค์ดำเดี๋ยวประโยจะ บอกอีกทีนึงเด้อจ้ะ วันนี้ป้าโยไม่ว่างจ้ะ ปู่ออกไปแล้ว
อันนี้ครับ
แม่
ขอดูกระดาษอีกทีนึงมาให้กระดาษแป๊บนึง
จุดเถอะขอ
แคปหน้าจอจ้ะแคปหน้าจอ
ขอมาจากทางถ้ำนู่นแล้ว ขอมา
จะให้เยอะ
ให้
รอเลข ทุกคนนะครับ เดี๋ยวมาจากถ้ำนะ
เรื่องนี้ก็อยาก สัญญาณ
บ้าง
เขียนที่เขียนที่ตั้ง
แล้วมัน
ก็ไม่มีปุ่ม ตั้ง
เป็นเสียงทายไว้เพื่อได้
มีส่วน
น่าจะมีส่วนต้องลองสลับสายเปลี่ยนสายดู
สวัสดีครับแม่นิดจ้ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ปูออกไปแล้ว
ปู่ออกไปแล้วจ้ะ
เป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกปูออกไปแล้วจำได้ได้ไหมเนาะ
จำไม่ได้ แต่เห็นแต่ปู่
เป็นแบบไหนเมื่อกี้
ปู่เป็น ตาแกเป็นสีแดงเนาะแล้วก็องค์จะใหญ่หน่อย องค์ใหญ่ใหญ่มากคนหัวลุกเลย
พูดถึงปูเลย
ใช่ค่ะ แกไม่พูดหรอกเพราะน่าจะช่วงแกกำลังออกพรรษาเป็นนิมนต์แกเพิ่งมาเมื่อกี้เนาะ พูด เพราะว่าแกมานิ่งมาก แกมาแบบนิ่งๆเลยมา
ไม่พูดเลย
ใช่แกไม่พูดเนาะ
ไม่มาได้มาแบบเบาๆมีรู้สึกอะไรบ้างตอนปูเข้าเมื่อกี้นี้
ขนลุก
ขนลุก
ขนลุกใจสั่น
จำอะไรไม่ได้เลย
จำไม่ได้
แต่ตัวเลขก็จำไม่ได้จะเขียนไปแล้วเนาะ
ไม่จำไม่ได้แต่ว่า ปู่น่าจะเขียนให้แล้ว
เป็นเลขอะไรนะตัวลางๆตัวเส้นมันบางๆคือเลขอะไรครับสองตัว
อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
อันนี้น่าจะเป็นเลขเลขหกหรือเปล่า
เลขหก
เลขเก้า
หกเก้า
หกเก้าศูนย์ไหม
ศูนย์ก็ได้แปดก็ได้ หกก็ได้หกเก้า อืม
ได้เขียนใส่มือ เจ เจพัดสุรินทร์ก็ได้ยินไหม
อ่าเขียนใส่มือใช่ไหมคะ
จำจำไม่ได้
จำไม่ได้ เพราะว่าถ้าปู่เข้าก็คือจะเราจะไม่มีความรู้สึกเราจะไม่รู้ตัว
ผม กระดาษลงนะจ๊ะ กระดาษ
เขียนใส่มือ
เขียนเขียนแล้วเหรอ เขียนเขียนนี่ใช่ไหม
เขียน
สี่เก้าแปด
โอสี่เก้าแปดนี่บอกอ๋อครับโอสี่เก้าแปด
ครับ
โอเคครับสี่เก้าแปดโอเค สี่เก้าแปดแคนลงแล้วครับ แคปแคปหน้าจอไว้ครับ อ่านี่ครับเลขปู่องค์ดำ
นะครับก็เป็นแนวทาง
เข้านะครับ เข้า
ครับท่านผู้ชมครับนี่ได้เลขมาแล้วครับ สามตัวก็เป็นสี่เก้าแปดครับส่วนสองตัวจะเป็นหกเก้า หรือแปดเก้าก็ได้ครับ
ไม่ทันแล้ว ปู่ออกไปแล้วก็เดี๋ยวถวายปู่
ก็เป็นหก
ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ ช่องนารินพารวย
เจนิดหนึ่งนะเมื่อกี้นะ
นารินดวงเฮง
เจ นิดหนึ่ง
โอ้ไม่
เป็นสี่เก้าแปดสี่
เขียน หก สี่เก้าแปด
ขอดูรถไฟที่มือ
เออก็อยู่กับที่มือ
เจว่า คุณมาจุดอะไรนี่แล้วนะ เจไปนิมนต์ปู่มาจากวัด
จ้ะ
เย็น ได้เลขก็ไปเรียกพระมา
แคปหน้าจอไว้เลยเด้อแคปหน้าจอมันไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้มันให้ร่ำให้รวย
สาธุสาธุ สาธุขอบคุณครับสวัสดีครับ
คลิปนี้แล้วคลิปนี้ก็กดไลค์
กด กดไลค์รัว
ตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดในเด้อโชคให้มันกับเลขปู่องค์ดำ ออกพรรษาแล้วขอให้โชคมานร่ำรวยกัน ทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดร้อยซับช่องร้อยซับนำโชคสวัสดีครับ
เลขทูปที่เอามาด้วยนะ
ยัง
เลขทูปที่มาจากจาก
ๆรอรอรุ่นเลขเอ่อเลขทูปอยู่ครับ
ตัวแรกมายัง
อ่า
มายังตัวแรก
ตัวแรกมาเลขเก้าครับ
ฮะ
เก้าครับ ตัวแรกมาแล้วเลขเก้าครับ อย่าบอกย่า อย่าบอกว่าวันนี้เข้ามา ครับ มาเลยเลขเก้าครับ
เก้าเก้าสี่
ชัดแจ๋วเลย
โอ้โหชัดเจน
เลขทูบเลขทูบ
ถ้าให้ดูเหมือนเนอะ เหมือนเหมือนที่ได้เลยนะ
ไม่ไม่เราเลยตรง
เป็นสีดำ อยู่อยู่ในวัดเลย ที่ถ้ำ ที่มันดีนะ
เป็นเป็นกลมเหมือนกันเราก็ไม่ของเราจะเดินไปใส่
เหมือนเหมือนเหมือนเห็นในไอ้นั่นเมื่อกี้เลยอ่ะเห็นในนิมิตเมื่อกี้อะเป็นแบบนี้เลย ค่ะ
กระปุกเป็นสีดำเป็น
จ้ะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลย
อ่ะเดี๋ยวประโยคขอลงจากการไลฟ์สดเท่านี้นะจ๊ะขอให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะโชคดีมีชัยกับ เลข ล่างปู่องค์ดำนะจ๊ะ
ค่ะเห็นหนูเห็นแบบนี้เลย
เดี๋ยวเย็นนี้นะจ๊ะเจอกันที่ ศาลหลักกิโลนะจ๊ะแม่ล่างปู่อุดมนะจ๊ะจะมาประมาณ สี่โมงนะจ๊ะท่านผู้ชมเดี๋ยวประโยจะไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมนะจ๊ะ ทั้งทางแฟนเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะจ๊ะพร้อมๆกันเนาะ สำหรับ เลข ที่แม่ล่างจะมาปล่อยนะจ๊ะที่ศาลหลักกิโลนะจ๊ะประมาณเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันกับประโยอีกทีหนึ่งเนาะจ๊ะ สำหรับมานี่ประโยก็ขอลงจากการไลฟ์สดเท่านี้เนาะจ๊ะสวัสดีจ้า
ที่พัดไป สั่นเข้าเนาะพี่พัด
เข้าเลยบอก
ครับ
ทะลุนี้ไปตาม
เป็นเกล็ดพญานาคเลย
เป็นเกล็ดใช่ไหม
เป็นเกล็ดเป็นไอ้
เนี่ยเป็นเกล็ด
เหมือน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 เห็นเห็นแบบนี้เลย
เออมันทำ
ทางช่อง YouTube นะจ๊ะที่ขอลาวสตาร์ของป้าโยแล้วก็ของ คนเมืองตากมาเนาะจ้ะเมื่อนี้ป้าโยบ่ได้บ่ว่างเนาะจ้ะก็ป้าโยก็คอมเมนต์ไปใต้ คลิปไลฟ์สดของอาจารย์แซมแล้วเด้อจ้ะทั้งของป้าโยแล้วก็ของคนเมืองตากเนาะจ้ะ
คือเจ้าเจ้าวาดไม่บอกใคร
เดี๋ยวป้าโยขอลงจากการไลฟ์สดเท่านี้ก็น่าจะเดี๋ยวสี่โมงเย็นเจอกันที่ศาลหลักกิโลนะจ๊ะแม่ล่างปู่อุดมนะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่จะ
สวัสดีจ้า
อยากให้ให้ออกงวดนี้ไปเสร็จนี่ก่อนให้งวดใหม่ก่อนได้เล่นได้หลายคลิปครับคือมัน